แต่น้องหมิงดูเสือ จ๋า ครับวันนี้มาทำบุญพาน้องหมิงมาด้วยมาดูริมน้ำ นครชัยศรี ครับริมน้ำท่าจีนนะครับ และระวังน้องหมิงหล่นนะดูดีๆนะ โอเค ไม่ได้เป็นทะเลนะครับอันนี้คือริมน้ำนครชัยศรี <laughs> อาจจะเรียกทะเลก็ได้ครับอีกหน่อยก็กลายเป็นทะเลหมดแหละ เพราะว่าแผ่นดินน้ำแข็งละลายมากขึ้นแผ่นดินทรุดนะครับ ต่อไปแถวนี้ก็จะกลายเป็นทะเลเหมือนในอดีต น้องหมิงดูน้องหมิงมาดู ถ้าน้องหมิงหล่นไปเนี่ยหมดแน่เลยเหลือแต่เสื้อนะ มันงาบน้องหมิงหมดแล้ว
แม้ว่าตัวใหญ่กับน้องหมิงนะ
น้องหมิงเรือไปแล้ว ตอนนี้อยู่ริมแม่น้ำนครชัยศรีนะครับ แม่น้ำท่าจีนหรือเปล่าไม่รู้เรียกแม่น้ำนครชัยศรี นะครับตรงด้านหน้าวัดไร่ขิงนะครับ โน่นสถานที่ปล่อยปลาปล่อยเต่าโน่นเรือนะครับไปแล้วโน่นมาอีกลำหนึ่งครับ นะครับนี่ปลาหน้าวัดนะครับ ปลาสวายทอดได้อร่อยดีแต่ว่าปลาเขากินแต่ขนมปังนะครับ นี่ใครไม่เคยมานะครับนี่นครชัยศรีรักประเทศครับ นี่ มาแล้วครับโน่น โอเคโน่นสถานที่ปล่อยปลาปล่อยเต่าปล่อยนกครับปล่อยแล้วมันก็กลับมาอีก โอเค โน่นเรือไปแล้วนะครับตลาดดอนหวาย60 บาทครับ นี่มาแล้วครับ มาแล้วจ้า นี่ครับมาแล้วครับ ครับโอ้อร่อย
กินอะไรไหมเดี๋ยวจะซื้อไปฝาก
อ๋อตรงข้ามไม่ไกลแม่ไปกินแค่นั้นเองปะ
เออเดี๋ยวไปดูดอนหวาย
นะ เออไม่นั่งฟรีมั้งนะ นั่งฟรีมาของ ต้องกินก๋วยเตี๋ยว <laughs> เก็บตังค์ไม่ไปกินละ นะ
นั่งกินก๋วยเตี๋ยวเรือในเรือพ่อ
อ๋อเหรอ อ๋อ ย้อนยุคเลยนะบอกว่าย้อน เอาละครับเรือออกไปตลาดดอนหวายแล้วนะครับ จากวัดไร่ขิงนะครับ กำลังพาน้องหมิงหลงหมิง พระเอกน้อยหลี่หมิง ไปตลาดน้ำดอนหวายนะครับ ตรงนี้คือวัดไร่ขิงนะครับ วัดมงคลอินทรารามนะครับ ชื่อเต็มๆเขา นะครับ วัดไร่ขิงนี่คือเรียกตามชุมชนนะครับ นี่ไปแล้วครับนี่คือแม่น้ำท่าจีนครับบางคนเรียกแม่น้ำนครชัยศรี นะครับ โอเค มาถึงวัดดอนหวายแล้วครับตลาดน้ำดอนหวาย โอเค เรือเข้าเทียบท่าแล้วครับ สวยเลยครับ นี่ตลาดน้ำดอนหวายครับมาถึงแล้วครับ มาแล้วครับเรือมาแล้ว ดอนหวายกลับแล้วนะครับ อ๋อนั่งกินในเรือใช่ไหมล่องเรือโอเค กำลังร่องน้ำท่าจีนนะครับจากที่นครชัยศรี วันนี้มาทำบุญก็เลยแวะมาเที่ยวตลาดน้ำดอนหวายด้วย กำลังจะกลับ แล้วนะครับ จะกลับไปที่วัดไร่ขิงนะ พาลูกชายตัวเล็กน้องหมิงมาเที่ยวครับ น้องหมิง น้องหมิงนะน้องหมิงมาถึงกันแล้ว เร็วเหมือนกันนะเนี่ย น้องหมิงร้องเพลง